หนึ่งคือบุคคลในข่าวที่เป็นนักร้องโลก2ใบใช่หรือไม่นะคะคำตอบก็คือไม่แน่ใจหนึ่งไม่ได้เคยคิดว่าตัวเองดังอะไรเลยค่ะก็เลยไม่แน่ใจว่าตัวเราเป็นนักร้องชื่อดังคนนั้นหรือเปล่าเพราะว่าไม่ได้คิดว่าตัวเองดังหนึ่งก็เลยมีคำตอบในเรื่องนี้ว่าไม่แน่ใจว่าตัวเองเป็นคนในข่าวหรือเปล่าแต่มีโลก22ใบจริงๆค่ะ
ก็เล่นเอาหลายคนนะคะก็จับตามองไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะสำหรับประเด็นข่าวเช้าของนักร้องลูกทุ่งสาวมีโลก2ใบจนรถไฟชนกันปะทะเดือดถึงขั้นเอาปืนจ่อหัวค่ะก่อนจะมีชื่อของนักร้องลูกทุ่งคนดังอย่างจ๊ะนงผณีและก็เนสกาแฟถูกพาดพิงถึงนะคะทำให้สาวจ๊ะนงผณีถึงกับปล่อยโฮปฏิเสธว่าไม่ใช่ตัวเองกลางไลฟ์สดเลยทีเดียว จนกระทั่งต่อมานะคะหนึ่งบางปูกับนักแสดงนักร้องจากรายการก่อนบ่ายคลายเครียดค่ะได้ออกมาแถลงยอมรับว่าตัวเองคือนักร้องโลก2ใบโดยบอกว่าทุกคนคะหนึ่งขอละค่ะแล้วก็ยกมือไหว้นะคะพร้อมบอกว่าตอนนี้อย่าเพิ่งไปว่าพี่จ๊ะพี่จ๊ะร้องไห้สงสารพี่จ๊ะมากเลยส่วนน้องเนสกาแฟเขาก็ไม่ได้เป็นนักร้องที่มีโลก2ใบนะคะจริงๆแล้วหนึ่งเนี่ยออกมายอมรับก็ได้ว่านักร้องโลก2ใบคือหนึ่งแต่ข่าวออกมาผิดพลาดไปนิดนึงจริงๆ22นะคะจริงๆทั้งหมด22ใบก็ไม่ต้องไปว่าใครแล้วล่ะค่ะออกมายอมรับด้วยตัวเองหยุดโจมตีหยุดดราม่านะคะหนึ่งเป็นนักร้องสาวคนนั้นที่มีโลก22ใบค่ะ
ทุกคนขาหนึ่งขอแล้วนะคะตอนนี้อย่าเพิ่งไปว่าพี่จ๊ะ พี่จ๊ะร้องไห้สงสารพี่จ๊ะมากเลยน้องเนสกาแฟเขาก็ไม่ได้เป็นนักร้องที่ มีโลกสองใบนะคะจริงๆแล้วหนึ่งออกมายอมรับก็ได้ว่านักร้องโลกสองใบอะคือหนึ่งแต่ข่าวออกผิดพลาดไปนิดนึงนะคะจริงๆแล้วเป็น22นะคะไม่ใช่2ใบเฉยๆคือทั้งหมด22ใบ ก็คือ ไม่ต้องไปว่าใครแล้วนะคะออกมายอมรับแล้วด้วยตัวเองหยุด โจมตีหยุดดราม่านะคะหนึ่งเป็นนักร้องสาวคนนั้นที่มีโลก22ใบโอเคนะคะ
ก็ต้องบอกว่าจากคลิปนี้นะคะก็ทำเอาหลายคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นนะคะไม่ว่าจะเป็นหาแสงสุดเป็นนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังตอนไหนคะอันนี้จริงหรือปั่นคะหนึ่งบางปูเป็นใครหรือเป็นนักร้องหรอร้องเพลงอะไรไม่รู้จักเลยดังอะไรไม่รู้จักเลยนักร้องคนนี้งงและอีกหนึ่งข้อความนะคะที่บอกว่าหนึ่งบางปูหิวแสงหรือเปล่า แต่แล้วนะคะล่าสุดค่ะหนึ่งบางปูก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวด้วยการโพสต์อีกคลิปนะคะชี้แจงหลังหลายคนเนี่ยสงสัยว่าใช่เธอไหมนะคะเรื่องนี้นะคะเธอก็ได้เผยว่าหนึ่งไม่แน่ใจว่าใช่คนในข่าวไหมเพราะในข่าวบอกว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งแต่หนึ่งเป็นนักร้องสตริงป๊อปร็อกและไม่ได้โด่งดังไม่ได้คิดว่าตัวเองดังเลยไม่รู้ว่าเป็นนักร้องคนนั้นไหมและในข่าวบอกว่านักร้องถูกปืนตบหัวซึ่งก็ยอมรับว่าตนมีแฟนเป็นตำรวจมีปืนแต่ไม่เคยโดนปืนเนี่ยตบหัวแต่ด้วยความที่ตนเนี่ยยังไม่ได้แต่งงานจึงมีคนคุยเนี่ยหลายคน ยอมรับว่ามีคนที่ให้เกียรติว่าเป็นแฟนคนเดียวที่เป็นตำรวจ และแฟนก็เข้าใจว่าตนเนี่ยคุยกับใครบ้าง เวลาคุยกับใครแฟนก็จะเช็คโทรศัพท์ด้วย เพราะเขาเนี่ยห่วงเรา ตนจึงพูดว่าเป็นนักร้อง 22 ใบ เพราะถ้านับคนคุยจริงๆก็เยอะกว่า 22 คน เพราะว่าตนเนี่ยยังโสดอยู่ก็คุยกุบกิบ แต่ตนก็เป็นหน่วยกล้าตายที่ออกมาพูดว่าคุยมากกว่า1คน ผู้หญิงก็เป็นแบบนี้เยอะ เวลามีข่าวเป็นผู้ชายก็บอกว่ามีโลก2ใบมีกิ๊ก แต่พอเป็นผู้หญิงกลับบอกว่ามีชู้ เพียงแต่ว่าหนึ่งเนี่ยเป็นหน่วยกล้าตายกล้าพูดทำก็ยอมรับ ทั้งนี้นะคะหนึ่งบางปูค่ะยังปิดท้ายด้วยว่าหนึ่งไม่แน่ใจว่าตัวเองเนี่ยคือคนในข่าวไหม แต่มีโลก 22 ใบจริงๆค่ะ
วันนี้หนึ่งก็ตัดสินใจนะคะ มาตอบคำถามที่ว่าหนึ่งคือบุคคลในข่าวที่เป็นนักร้องโลก2ใบใช่หรือไม่นะคะคำตอบก็คือ ไม่แน่ใจ เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นนักร้องลูกทุ่ง ซึ่งหนึ่งเป็นไม่ใช่นักร้องลูกทุ่งหนึ่งเป็นนักร้องสตริงใช่ไหมคะก็คือเป็นนักร้องป๊อปร็อก แล้วก็ไม่ได้เป็นนักร้องที่โด่งดังอะไร ก็มีผลงานเคยผ่านมาก็เป็นเพลงรักเบาๆก็มีคนดูประมาณ12ล้านวิว10ล้านวิวจำไม่ได้ไม่แน่ใจก็ออกมา 4-5 เพลงเหมือนกันนะคะก็พยายามทำผลงานออกมาให้แฟนคลับได้ชมหนึ่งไม่ได้เคยคิดว่าตัวเองดังอะไรเลยค่ะก็เลยไม่แน่ใจว่าตัวเราเป็นนักร้องชื่อดังคนนั้นหรือเปล่าเพราะว่าไม่ได้คิดว่าตัวเองดังแล้วก็ประเด็นต่อไปนะคะคือ เขาบอกว่านักร้องโลก2ใบโดนปืนตบหัวใช่ไหมคะ ยอมรับว่าหนึ่งมีแฟนเป็นตำรวจ แล้วก็ มีปืนแต่เขาเป็นคนที่น่ารักมากและเป็นสุภาพบุรุษแล้วก็เข้าใจหนึ่งในทุกๆเรื่องไม่เคยมีปืนตบหัวค่ะมีแต่เมื่อคืนไปลอยกระทงมาแล้วก็โดนจุ๊บเหม่งด้วยอ่ะอันนี้จริงๆเขาเป็นคนที่น่ารัก หนึ่งก็เลยคิดว่าประเด็นนี้อาจจะไม่ใช่แต่ ด้วยหนึ่งยังไม่ได้แต่งงานเนาะก็เลยมีสิทธิ์มีคนคุยอ่ะมากกว่าหนึ่งคน ก็มีอันนี้ยอมรับก็มีแฟนที่ให้เกียรติว่าเป็นแฟนอ่ะก็คือคนเดียวแล้วก็แฟนหนึ่งเองก็เข้าใจแล้วก็รู้ว่าหนึ่งคุยกับใครหนึ่งก็จะเอาให้แฟนหนึ่งดูด้วยเพราะว่าแฟนหนึ่งเขาเช็คโทรศัพท์อยู่แล้วคุณตำรวจก็จะแบบชอบนี้ด้วยเขาเข้าใจด้วยเขารักเราด้วยเขาห่วงเราด้วยเขากลัวเราอาจจะไปโดนใครเขาหลอกหรือไม่จริงใจกับเราด้วยหนึ่งรู้จักกันมานานแล้วอะค่ะแต่ว่าเพิ่งมาเป็นแฟนกัน นะคะ พอเลิกหนึ่งต้องเลิกก่อนนะเลิกกับคนเก่าก่อนแล้วก็มาคบคนนี้แต่จริงๆอะรู้จักกับคนนี้มาก่อนแล้วก็ เคยเป็นแฟนกันมาช่วงนึงแล้วก็เลิกคบกันไปแล้วก็กลับมาคบกันอีกก็เลย ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันก็เลยค่อนข้างที่จะเข้าใจแล้วก็จะชัดเจนแต่หนึ่งยอมรับว่ามีคนคุยมากกว่าหนึ่งคนเพราะว่าเรายังไม่ได้แต่งงานเนาะแต่แฟนหนึ่งอะรับรู้หนึ่งก็เลยพูดว่าหนึ่งเป็นนักร้องที่มีโลก22ไปเพราะว่าถ้าเกิดนับคนคุยจริงๆอะ ที่นู่นนี่นั่นนะมันก็เยอะกว่า22คนนะใครจะไปคุยคนเดียวยังโสดอยู่ก็คุยกุบกิบกุบกิบเพียงแต่ว่าหนึ่งเป็นหน่วยกล้าตายไงผู้หญิงที่มีคบหลายคนอะ มีมากกว่าหนึ่งนะ แต่เขาแค่ไม่ออกมาพูด พอผู้ชายคบหลายคนมีโลกหลายใบก็จะบอกว่ามีโลกสองใบมีกิ๊กมีนู่นมีนี่มีนั่นพอผู้หญิงเราใช่ไหมคะ พอมีคนคุยมากกว่าหนึ่งคนก็จะถูกประณามว่ามีชู้มีนู่นนี่นั่น เพียงแต่ว่าหนึ่งออกมาเป็นหน่วยกล้าตาย เป็นตัวแทนหมู่บ้านกล้าพูด ทำก็ยอมรับ นะคะหนึ่งก็เลยมีคำตอบในเรื่องนี้ว่าไม่แน่ใจว่าตัวเองเป็นคนในข่าวหรือเปล่า แต่มีโลก 22 ใบจริงๆค่ะ โอเคนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมหนึ่งบางปูค่ะยังได้อัดคลิปขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะทั้งพี่ๆแฟนคลับนะคะและก็พี่ๆนักข่าวหนึ่งต้องขออภัยด้วยนะคะขอหาหมอก่อนเพราะตรวจ2ครั้งในขึ้น2ขีดนะคะซึ่งเธอก็ได้โชว์ที่ตรวจตั้งครรภ์นะคะก็เห็นได้ชัดว่าท้องค่ะทั้งนี้นะคะหนึ่งบางปูยังเผยอีกว่าขอไปหาหมอก่อนนะคะถ้ายังไงจะมาพูดอีกครั้งค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เป็นห่วงมีทั้งคนโทรมา มีทั้งญาติพี่น้องมีทั้งแฟนคลับ แล้วก็ มีพี่ๆนักข่าวโทรมาเยอะมากหนึ่งต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอหาหมอก่อน เพราะว่า ตัวสองครั้งแล้วอ่ะมันขึ้นอันนี้มาสองครั้งเลยหาหมอก่อนนะคะ แล้วถ้ายังไง จะออกมาพูดอีกครั้งนะคะ ก็ที่พูดไปมันก็เยอะพอสมควรชัดเจนพอสมควรแล้วเนาะแต่ตอนนี้ขอดูแลสุขภาพตัวเองก่อนนะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะที่ให้กำลังใจแล้วก็ ถ่ายถามแล้วก็เป็นห่วงกันเข้ามานะคะ ตอนนี้ยังไม่สะดวกติดต่อกลับนะคะ ขอเวลาหาหมอดูแลตัวเองสักครู่นะคะขอบคุณค่ะ
ก็ไม่รู้ว่านักร้องโลก2ใบแท้จริงจะเป็นใครนะคะจะใช่หนึ่งบางปูจริงไหมยังไงเรานะคะชาวเผือกเนี่ยก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะบอกเลยว่าทาง TOP DARA นะคะไม่พลาดจะนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ